สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งค่า pitch base ในรีโมทกันนะครับ คือเราเซตกล่อง K-bar ที่ว่าได้ที่หมดแล้วใช่ไหมพอมันได้ที่ปุ๊บแต่เราไปเล่นแล้วอาการแบบว่ามีอาการบิด เราต้องการแก้ค่า แต่ขี้เกียจแก้ในกล่องเนี้ยแก้ในรีโมทก็ได้นะครับ ก็คือแก้ตรงนี้นะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เล่นอยู่นะ ถ้าแก้ในรีโมทแล้วยังไม่หายบิดไม่อะไรเงี้ยเข้ามาโหมดนี้นะครับ แต่เป็น T ไม่จำเป็นต้องเป็นรีโมทเป็น touch screen นะเป็นเริ่มได้ตั้งแต่ T8 นะฮะ เริ่มได้ตั้งแต่ T8 T14 ก็ทำได้นะ แต่เราต้องเข้าโหมดของเขาให้ถูกนะ มันจะเป็นโหมดกราฟอย่างนี้เลย พอเราเข้าไปผมเล่น T8 อยู่นะ มันจะเป็นโหมดกราฟที่แบบว่าอย่างเงี้ยแต่จะชื่ออย่างเงี้ยแหละ ชื่อนี้แหละ ผมว่านะ เนี่ยน่าจะชื่อเดียวกันอย่างเงี้ยแหละนะ แต่น่าจะเป็นพิษอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละของเขาอะเดี๋ยวเรามาดูนะ ตอนนี้ pitch base เปิดเท่านี้ใช่ไหมครับผมตั้งไว้75 75นะผมไปลดนะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ไปเล่นแล้วฮอมีอาการบิดนิดหน่อยครับ ก็เลยลดค่า pitch base เท่ากันสองข้างนะ แต่ pitch ศูนย์อะ ต้องให้ base ตรงนี้อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะนะครับ เวลาเราเซตกล่องทุกอย่างนะครับ stick อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ แล้วขึ้นลงต้องเท่ากันนะเราหงายท้องขึ้น ชุดขึ้น ชุดลงมันต้องเท่ากันนะครับหงายท้องแล้วก็ hop ธรรมดานะ ทั้งเขาเรียกว่าอะไรอะ ผมเรียกว่าให้ถูกอะหงายท้องก็อะไรอีกอย่างหนึ่งแล้ว hop ธรรมดาก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเอาเป็นศัพท์ไทยแล้วกันหงายท้องกับบินธรรมดาบิน hop ธรรมดานะ เดี๋ยวลองเปิด ค่าฝั่งนี้ ปึ๊บผมจะเพิ่มให้เป็น100นะครับเพื่อนเพื่อนดู pitch base ใช่ไหม pitch base มันอยู่เท่านี้นะ เลื่อน stick ลงสุดแล้วนะครับ คือขึ้นขึ้นเป็นขึ้นนะลงก็คือลงนะสมมติผมบวกเข้าไปให้เป็น100นะตอนนี้75นะ เพื่อนเพื่อนดู pitch base ด้วยนะ เห็นไหมครับ pitch base มันก็จะพลิกขึ้นไป เห็นไหม ถ้าเราลงมันก็จะลง ถึง65ผมเอา75ของผมเล่นอยู่ประมาณนี้ครับ คือเซตอย่างเงี้ยก็คือต้องทำทั้งหมด3โหมดด้วยนะครับ สมมติว่าฮออาการดีแล้วเริ่มจาก idle 1อาการดีนะชุดขึ้นชุดลงได้นะ แต่รอบต้องตึงพอสมควรนะครับ พอชุดขึ้นชุดลงได้เราก็ไปแก้ไข idle 2 idle 1 idle 2 normal เห็นไหมครับตะกี้ทำเป็น normal นะ1 2ผมเท่ากันนะ แต่ถ้ารอบเยอะแล้วชุดเรามีอาการเอียงเราก็สามารถลดได้นะ สมมติว่า idle 2เรารอบเยอะเกินไปแล้วชุดเราอาการเอียง ขึ้นมานิดนึงเราก็ลดสัก5%อะไรเงี้ยครับ ลองลดกันดูครับ คือ รีโมทผมคิดว่าน่าจะทำได้แทบทุกรุ่นนะ แทบทุกรุ่นนะ แต่เราต้องเข้าใจค่า เพราะว่ามันเป็นฮอก็ฮอเขาก็ถ้าเขาไปในโหมดฮอเขาก็ต้องมีค่าที่ว่าให้เราแก้ คือค่าของ pitch base แล้วก็หางอยู่แล้วของรีโมทนะ ขนาดรุ่นสมัยนู้นอะรุ่นสมัย T8 มันไม่ใช่ touch screen มันก็ยังมีเลยนะครับ แต่ค่าหางผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ผมหาไม่เจอ มันจะเป็นเหมือนค่า limit เพราะว่าฮอจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเปิดให้ base มันเปิดเยอะอย่างนี้ใช่ปะ เปิดอย่างนี้ก็มากไปไม่รู้จะเปิดไปทำไมฮอจริงๆแล้วเราเล่นกันแล้วก็สำหรับมือใหม่นะครับก็แค่เปิดเบาๆแค่นี้ครับเนี่ยมันก็จะบินได้แล้วนะแต่เราไปอัดรอบช่วยนะครับ คือเราบินยังไงก็ได้อะเวลาบินยกขึ้นมาแล้วเราก็แทกพีทขึ้นไปสุดเราก็แทกให้มัน โยนขึ้นไปฮอจะต้องขึ้นตรงๆนะไม่มีอาการ หางออกซ้ายหางออกขวาครับจะต้องไม่มีอาการนะ จะต้องไม่มีอาการนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับมันจะต้องไม่มีอาการหางบิดเลยนะครับถ้าหางบิดหางออกเนี่ยคือถือว่าฮอใช้ไม่ได้นะ อันนี้มัน450นะครับเดี๋ยวผมลองบินให้ดูนะเป็นแบต1,800 1,500ก็เล่นได้นะที่ผมชอบก็คือว่ามันใส่ได้ถึง1,800เลยนะแบตนะ แต่เล่น1,500ก็จะโอเคกว่าครับ1,500 1,300นะ อย่าลืมนะครับไปตั้งค่าตรงนั้นกันเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ว่า จากลองเซตค่าในรีโมทดูอย่างนี้ครับก็ลองหาค่าดูครับแต่ผมยังหาค่าของหางไม่เจอใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วย เพราะว่ามันสามารถเซตได้ในรีโมทมาตั้งนานตั้งแต่สมัยไอ้กล่อง ไอ้นี่แล้วครับแล้วก็เป็นกล่อง 3GX ก็เซตได้นะ แล้วก็มากล่อง BeatX ก็เซตได้เหมือนกันนะครับเซตในรีโมทนะครับนะเราไม่ต้องใส่คอมมันได้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่เพียงแค่เราไม่เข้าใจ ค่าต่างๆของรีโมทมันเท่านั้นเอง แต่ มันอาจจะทำให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ครับพอกล่องพลิกไปทางเนี้ยเราจะ สมมติเราติดกล่องด้านข้างมันเซ็ตไม่ได้นะมันจะไม่ดีตรงนี้แหละแต่ถ้าอย่างพวกรีโมทดีๆของเขาหน่อยเขาติดกล่องฝั่งไหนมันสามารถเซ็ตในตัว รีโมทได้เลยนะแต่ว่าของเราเราต้องมาแก้ค่าในกล่องเอานึกออกไหมครับแล้วเราก็ไป พอไปภาคสนามจริงอะ เราก็เหลือแต่ค่ารีโมทแล้วพอกล่องเราถูกหมดแล้วใช่ไหมกลับทางถูกหมดแล้วที่เหลือก็เป็นค่ารีโมทนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปบินกันเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ มาดูคลิปบินกันครับ เราเอาตั้งแต่ชุดเลยนะครับชุดฮอยต้องขึ้นตรงๆเนี่ยขึ้นตรงนะหงายท้องตรงครับ ผมดูกันว่ามันหมุนอยู่ในแกนดีไหมนะ จะเทสได้ไม่กี่ไฟแล้วก็บินเลยครับลำนี้ น่าจะอยู่ในแกนดีเลยนะ ถือว่าบินอยู่หมุนอยู่ในแกนดีนะครับ เวลาชูดนะครับ ต้องขึ้นตรงๆนี้นะตั้งแต่รอบ normal เลยนะ อันนี้หงายท้องก็เหมือนกันครับเดี๋ยวผมขอเปิดรอบหน่อย เพราะรอบมันต่ำไปนะ ได้ชูดก็ นะครับ มันจะต้องไม่เอียงนะมันถึงจะเล่นง่ายนะหอนะ แต่ฮอลำใหญ่ผมว่ามันจะเล่นง่ายกว่าลำเล็กนิดนึงเพราะว่าการที่เรามองเห็นองศาง่ายกว่านะลำเล็กมันต้องเล่นไกลตัวมันถึงเห็นองศาอันตรายนะครับ ลำใหญ่มาเล่นไกลตัวได้นะ เราเห็นองศาง่ายนะลำใหญ่จะถึงหน้าเล่นกว่าแต่อะไรก็แพงหน่อย ประมาณนี้ครับ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ อย่าล่วงว่าโดนต้นไม้เนี่ย เห็นไหมครับ เหมือนมันจะไม่ค่อยอยู่นะเหมือนมันไม่อยากอยู่แต่มันก็อยู่นะ ก็ TikTok ได้สองฝั่งแล้วแต่ฝั่งนี้จะถนัดกว่านะ องศามองไม่ค่อยเห็นนะครับไม่มี canopy เลยนะ จะล่วงก็ค่อยเก็บท่าไว้นะ ครับ ให้เพื่อนจำไว้นะฮอถ้ามันดีอ่ะ ชูดอ่ะ นะครับต้องไม่บิดนะ ไม่ต้องงี้นะ3 นาทีนะครับเดี๋ยวผมขอลงก่อนเพราะว่าแบตผมขี้เกียจชาร์จเยอะนะตอนเย็นจะไปเล่นกับเพื่อนที่สนามแล้วก็ฮอก็สเปคนี้ครับ450นะ450เบส36นะครับมอเตอร์ 1580 kV ของกาอุยนะ มอเตอร์มันไม่ค่อยกินไฟนะ มอเตอร์เขาจะดีหน่อยนะของกาอุยมันไม่กินไฟเพราะลวดเส้นเล็กนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเล่น ทามิยารถทามิยาจะรู้นะครับมอเตอร์ทามิยาแท้จะไม่กินแบตนะ ลวดจะเส้นเล็กมากนะครับแล้วกำลังดีนะครับ กาอุยก็ผลิตมาอย่างนั้นครับ เนี่ยนะ เส้นเล็กกว่าของทุกค่ายนะครับ ก็กินไฟ แต่ว่าถ้าพวกเล่นแรงๆ ไอ้กำลังอยากได้รอบเยอะๆก็จะเป็นเน้นเป็นพวก Scorpion ลวดเส้นใหญ่นะครับ แบตต้องใหม่นะพวกนั้นนะ คือถ้าแบตใหม่จะโคตรโคตรดีครับ อันนี้ผมเอามาเล่นเพราะว่าผมใช้ค่อนข้างเป็นแบตเก่าหน่อยนะ เอาไว้ซ้อมมือครับ มันดีตรงนี้ครับ เพราะว่าผมใช้แบตเก่าๆอยู่แล้วมันก็ บินดีครับ เป็นแบต1,800นะกำลังมันเหลือเหลือมากเลยครับสำหรับไอ้แบต2ลูกนู้นนะไม่ใช่ลูกนี้นะ ผมก็เลยเล่นไซส์นี้นะ เอามาซ้อมมือนะครับไซส์นี้นะ กำลังมันเหลือมาก มันสามารถเล่นกับแบตบวมๆไซส์1,800 1,500ได้นะครับ ก็ซื้อในราคาถูกได้400-500ในกลุ่มอย่างเงี้ย กลุ่มมือสองนะ ตามนี้นะครับ